มันเหมือนมีคนชักใยอยู่ข้างหลังอะต้องการจะกดปุ่มให้มันเกิดสงครามทั่วไป แล้วมันก็ช่างประเดประดังเกิดกันที่นู่นที่นี่เนี่ยขยายตัวไปเรื่อย ต้องบอกว่าการเมืองภายในประเทศของอินเดียเขาเข้มแข็ง ถือว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ ตอนนี้ขึ้น
เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังจะเล่นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอินเดียก็เลยตอบโต้บอกว่าฉันมีอำนาจอธิปไตยฉันจะซื้อของใครก็ได้ ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน
ปากีปากีสถาน
แม่น้ำสินธุ อินเดียปิดครับ ไม่ให้ปากีสถานใช้ทั้งที่มีข้อตกลงแบ่งปันน้ำกันนะเป็นชนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดสงคราม
มันมีประเด็นหนึ่งครับ คืออยากจะเอามาคุยกันเรื่องนิวเคลียร์นี่เหมือนกัน เพราะประเทศอินเดียก็เป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์นะครับ แล้วเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเนี่ย ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่แข็งแกร่งมากในเรื่องการทูต เพราะว่าเขา
อืม
อเมริกาก็เอา จีนก็เอา รัสเซียก็เอา ประเทศไม่ฝักใฝ่ ฝ่ายใดบิด เอส ซี โอ คอสเข้าหมดเลย
อืม
เก่ง เก่งมากครับเรื่องการทูต อาจารย์วิเคราะห์หน่อยสิครับว่าอินเดียเป็นประเทศแบบไหนครับ
คือประเด็นแรกต้องบอกว่าการเมืองภายในประเทศของอินเดียเขาเข้มแข็งนะครับ
ครับ
การเมืองเขาแข็งคือผ่านถือว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะใช่ไหม
อืม
แต่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแท้จริงขนาดไหนยังไงโมโมดิจะเผด็จการบ้างอะไรบางอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าเขาผ่านการเลือกตั้งแหละแล้วก็มีการเลือกตั้งที่ที่ต่อเนื่องไม่มีการขึ้นมายึดอำนาจ อันนี้ต้องต้องต้องมองเพราะการเมืองเขาเข้มแข็งนี่ประเด็นหนึ่งสองเขาเป็นประเทศใหญ่นะประชากรตอนนี้มากกว่าจีนอีกเพราะงั้นเพราะงั้นใครๆก็ต้องพึ่งพาในโดยเฉพาะโลกยุคที่เรียกว่า aging society
อืมเขาหนุ่มนะ
มีแต่ขาดแคลนกำลังคนอ่า
ประชากรอินเดียหนุ่มนะ
ถูกถูกไงเพราะนั้นตอนตอนนี้คนของเขาก็กระจายไปทั่วโลก
สามสิบเอง
และในแง่คุณภาพเนี่ยอย่าลืมว่าเช่นเช่น computer engineering เนี่ยเขาผลิตมาปีละหลายพันคนนะครับ
อืม
ไม่ใช่น้อย แล้วคุณภาพเขาเนี่ยคับแก้วมันเรียกว่า world class โดยเฉพาะที่ที่บังกะลอนะครับเขามี campus ใหญ่ๆของ
อืม อืม อืม
Infosys มั่งของใครมั่งในหลายอัน ซึ่งเวลาเนี้ยก็ไปเป็นผู้บริหารที่สำคัญอยู่ในอยู่ในอเมริกาเยอะแยะเลย อยู่ในอังกฤษก็มีนะครับคนอินเดีย
อืม
เพราะงั้นเขาบอกว่าในต่อไปในอนาคตเนี่ยอินเดียจะจะกลายเป็นกำลังสำคัญของประเทศทั่วโลกเลยที่ที่ขาดแคลนประชากรนะครับ
ใช่
ทีนี้ก็อย่างอย่างกลับมาพูดไปว่าการเมืองเนื่องจากการเมืองเขาเข้มแข็งเนี่ยแล้วการดำเนินนโยบายเขาแล้วก็เป็นประเทศใหญ่เนี่ยเขามีอำนาจต่อรองสูง
อืม อืม
เมื่อเขามีอำนาจต่อรองสูงเนี่ยเขาก็สามารถจะยืนหยัดในความเข้มแข็งของเขาได้
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกันเรากับอินเดียมันต่างกันเยอะเราเล็กกว่าเขาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดำเนินนโยบายอินเดียเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างพันธมิตรคือเป็น
อืม
collective bargaining ไอ้ประเด็นก็คือตอนนี้จะจะหันหาทางทางอาเซียนก็เราก็เราก็เป็นสมาชิกอาเซียนกับกัมพูชาก็ลบกันซะแล้วใช่ไหมเพราะงั้นแล้วอาเซียนจะก้าวคืบหน้าต่อไปได้อย่างไรจะคุยกันอย่างไร
อืม
อันนี้เป็นเป็นข้อพิจารณาสองเนี่ยเราก็จริงเรามีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราก็เป็นผู้ก่อตั้งโดยซ้ำคือบิมสเต็กบิมสเต็กนี่ก็มีไทยมีศรีลังกา มีพม่า มีบังกลาเทศ มีอินเดีย แล้วก็มีเนปาลนะครับ เป็นสมาชิกอยู่ ถ้าเรามาปัดฝุ่นนะครับ มาฟื้นฟูปรับเป้าหมาย เอามาร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็สามารถจะสร้างอำนาจต่อรองได้ได้ไม่เร็วเราก็อาจจะพ่วงพ่วงไปกับอินเดียเนาะ นี้ถ้าถ้ารวมกลุ่มเหล่านี้แล้วก็มาผนวกกับอาเซียนเนี่ยโอ้เราจะเป็นหน่วยเศรษฐกิจที่ใหญ่ จะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกและเข้มแข็งมากนะครับถ้าสามารถรวมกันได้
อืม
ปัญหาคือบางทีมันต่างคนต่างเห็นแก่ตัวนะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกันเกินไป มันก็เลยคุยกันลำบาก ยังไงก็ตามเนี่ย
อืม
แม้ว่าเราจะขัดแย้งกับกัมพูชาในปัจจุบันนี้ก็ตามเนี่ย ก็หวังว่าจะมีจุดลงตัวที่จะเจรจากันได้ แล้วก็สร้างความสงบ เพราะถ้าคืนรบต่อไปอย่างที่คุณธานีพูดอ่ะ
อืม
มันขยายตัวไปเรื่อยๆดีจะทำไง มันก็จะเกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายแหละมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซึ่งซึ่งเราก็ต้องต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับ อย่านึกว่าสงครามเป็นเรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องสนุกมีแต่ความสูญเสียและมีความเลวร้าย
อือฮึอืม
แต่ว่ามันมันอย่างที่ที่กลับมาพูดอะว่ามันเหมือนมีคนชักใยอยู่ข้างหลังอะจาก Chaos Theory นะครับ
ครับ ครับ
มีคนอยู่เบื้องหลังที่ต้องการจะกดปุ่มให้มันเกิดสงครามทั่วไป แล้วมันก็ช่างประเดประดังเกิดกันที่นู่นที่นี่เนี่ยขยายตัวไปเรื่อยนะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็น่าน่าน่าพิจารณาน่าน่ากลัวอยู่นะครับ โดยที่หลายฝ่ายก็มองแม้กระทั่งเรื่องสงครามนิวเคลียร์ที่พูดพูดกัน แล้วก็คุณธานีก็บอกว่ายังไม่เกิดสักทีเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดตูมตามขึ้นมาก็ก็ตัวใครตัวมันแล้ว ตอนนั้นไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่เกิดหรอกครับ
นะครับมันอาจ
ผมมั่นใจ ผม ผมมั่นใจว่าไม่เกิด
อ่า
เพราะเหตุผล
ดี
อืม
ก็
ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
ผมกลัวก็จะมากไปก็ไม่ดีครับ
นั่นดิมันซึ่งมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมอย่างเหมือนกับที่พูดถึง
ครับ
Chaos Theory อ่ะทฤษฎีโกลาหลอ่ะ มันดูเหมือนไม่เกี่ยวพันกันเลย
ครับ
แต่มันดันไปเกี่ยวพันอ่ะบังเอิญวันนั้นปูตินท้องเสียขึ้นมา เลยอารมณ์หงุดหงิดเลยแล้วไปกดปุ่มที่ยิงนิวเคลียร์ <laughs> ที่พูดพูดแบบเล่นๆแต่ว่าบางทีมันบางครั้งมันอารมณ์มันเสียขึ้นมา มันก็ตัดสินใจผิดพลาดได้ เพราะมนุษย์ก็คือคนยังมีอารมณ์อยู่ใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับ ในโลกนี้ไม่ อย่าไปบอกว่าอะไรเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับ แต่ว่า
ไม่มีไม่มี
โมเดลอินเดียเนี่ยเป็นโมเดลที่เราน่าจะจับตามองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาเป็นขั้วที่ สาม ตัวแปรที่จะทำให้ใครฝั่งไหนมีอำนาจต่อรองเยอะ เพราะตอนนี้อัง อ่า อินเดียเนี่ยเข้าข้างสหรัฐมามากพอสมควรแล้ว จนถึง ณ วันนี้เนี่ยเริ่มถอยห่างไอ้สหรัฐ เพราะเหตุผลคือสหรัฐใช้บทแข็งเกินไป หมายถึงว่าตบกระบาลอินเดียบอกว่า หรือจะต้องห้ามซื้อน้ำมันรัสเซีย อ้าว แล้วจะมาบังคับฉันได้ยังไงฉันใหญ่
อืมจะขึ้นจะขึ้นภาษี ตอนนี้ขึ้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกำลังกำลังจะจะเล่นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งอินเดียก็เลยตอบโต้บอกว่า
เออ เออ อืม เออ
ฉันมีอำนาจอธิปไตยฉันจะซื้อของใครก็ได้
เออ เออ
แล้วมาผลิตน้ำมันแล้วไม่พอไปขายยุโรปด้วย
เออจริง
ยุโรปก็ซื้อซึ่งเป็นน้ำมันดิบจากรัสเซียเออคิดดูรายใหญ่
รวยใหญ่ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน เปลี่ยนแบรนด์มาเป็นแบรนด์อินเดีย
เปลี่ยน
อืม
ใช่ใช่ไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้อินเดียเนี่ยกำลัง หนึ่งเนื้อหอม สองกำลังค้าขายดี
อืม อืม
เพราะว่าใครๆก็แย่งกันเอาใจอินเดีย
อืม
อินเดียก็ทั้งซื้อทั้งขาย
อืม
ซื้อน้ำมันถูกรัสเซียขายแพงให้ยุโรปนะก็กำไร
อืม อืม อืม
รายได้ดี แต่อินเดียก็มีปัญหาที่จะต้องจะต้องพัฒนาก็คือว่าการกระจายรายได้เขาแตกต่างกันมากระหว่างคนจนกับคนรวย
อือฮึ
มันต่างกันเยอะเลยคนยากจนที่มีจำนวนมากเนี่ยแม้แต่ข้าวแต่ละมื้อยังไม่มีจะกินเนี่ยถึงรัฐบาลจะต้องจะต้องจะต้องดูแลประชาชนเหล่านี้อีกเยอะ
อือฮึ ใช่ อืม
นะครับมากทีเดียว แต่ว่าคนรวยก็รวยอย่างล้นเหลือล้นมหาศาล
อือฮึ อืม
ขนาดมีจานข้าวทองคำอ่ะคิดดูกันแล้วกัน
ใช่โถส้วมทองคำด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ใช่จานข้าวอย่างเดียวนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริง ๆ แล้วอินเดียเนี่ยมีอำนาจต่อรองค่อนข้างสูงมากในโลกเนี่ยตอนเนี้ย เขา เขารู้ตัวนะครับว่าเขา เขาแข็งแกร่ง เพราะอัตราเติบโตของเขานี่มันสูงมากในเรื่องเศรษฐกิจ หกเปอร์เซ็นต์ แน่ะ เสร็จแล้วในเรื่องของกำลังทหารตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมา มีบทบาทสม สมดุลอำนาจในลัก ลักษณะของจีนกับอินเดียเนี่ย ความขัดแย้งตอนนี้อาจารย์คิดว่า ตอนนี้ได้ทราบข่าวมาว่าจีน จีนจะมีสร้างเขื่อนที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในทิเบต เขื่อนนั้นเรียกว่าเขื่อน เอ่อ โมทัวนะครับ เขื่อนโมทัวนี่สร้างกั้นแม่น้ำยาลูซาโปนะครับ คือ คือแม่น้ำพรหมบุตรแหละ
อืม
แต่ว่าใหญ่อยู่ในทิบาต
ใช่
ช คนละชื่อกัน
อยู่อยู่ที่ทิเบตอีกชื่อหนึ่ง
แม่น้ำพรหมบุตรเนี่ย ใช่ แม่น้ำพรหมบุตรนี่กั้น เป็น ไม่ใช่กั้นนะโทษ เป็นแม่น้ำส นานาชาติลงที่มณฑลอัสสัม อาจารย์คิดยังไงครับเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย จีนกับอินเดียเนี่ย เขาจะมีความขัดแย้งกันเรื่องนี้อีกแล้ว
ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าก็เป็นที่หนักใจของอินเดียนะเพราะว่าไอ้เขื่อนเนี้ยมันเป็นต้นน้ำที่สำคัญของแม่น้ำพรหมบุตรซึ่งไหลผ่านสองประเทศอ่ะคือบังกลาเทศนะครับแล้วก็อินเดียแล้วก็กินพื้นที่เยอะเลยในการทำเกษตรกรรม
ครับ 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 อืม อืม ครับ
ถ้าจีนหนึ่งจีนปิดกั้นน้ำแล้วผันไปทางอื่นเช่นผันไปทะเลทรายเราจะสองประเทศที่เดือดร้อนแน่หรือว่าถ้าน้ำเยอะเกินไปปล่อยน้ำลงมาท่วมพวกนี้ก็เดือดร้อน
อืม อืม อืม
ก็เหมือนกับจริงปัญหาแม่น้ำโขงที่จีนสร้างเขื่อนเยอะแยะเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยแค่เนี้ยเราก็กระเทือนนะเราก็เดือดร้อนปัญหาไอ้ทางอินเดียกันนั่นกับกับกับบังกลาเทศเนี่ยจะยิ่งเดือดร้อนมากกว่านี้เพราะมันผ่านพื้นที่เกษตรกรรมเข้ามากแม่น้ำพรหมบุตรก็เป็นถือว่าเป็นสายสำคัญของสองประเทศนี้แล้วก็เอ่อพื้นที่จากจากจีนมาเนี่ยมันเป็นที่สูงอ่ะถ้าปล่อยน้ำทะลักลงมาก็โอ้โหท่วมมหาศาล
ครับ อืม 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 ใช่ อันนี้ระเบิดนิวเคลียร์ได้อันหนึ่งนะครับผมว่า
หรือถ้า ใช่
คือ
ใช่ตรงเนี้ยก็จะเป็น
ปล่อยมานี่คนตายเป็นล้านเลย
เป็นอาจจะเป็นอำนาจต่อรองอันหนึ่งที่จีนจะมีต่ออินเดียและบังกลาเทศ
ครับๆอา
นะครับ แล้วก็ลงทุนเยอะด้วยนะลงทุนเยอะด้วยซึ่งจีนก็มีทางเลือก
ห้าล้านล้าน บาท ห้าล้านล้านบาท
อืม
โอ้โฮ มันใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ห้าล้านล้าน บาท
อืมอืม
โอ้
แล้วก็สามารถผันเข้าทะเลทรายก็ได้อะเพราะจีนก็ต้องการจะพัฒนาทะเลทรายตัวเองนะฮะ
ใช่ ใช่ ผมดูแผนที่แล้วรู้สึกว่า โอ้โฮ มันเป็นภูมิศาสตร์ที่มหัศจรรย์มากเลย แม่น้ำเนี่ย
อืม
คือมันไหลมาจากทิเบตไกลมากเลยนะ เสร็จแล้วมันอ้อมอะ มันอ้อมแบบตีโค้งแบบหักศอกเลยนะ แล้วก็หะ หันหัวเข้าอินเดียแบบเป็นหักศอกเลย แล้วเขาสร้างตรงหักศอกตรงนั้นแหละครับ <chuckles> ตรงที่หักศอกนั่นแหละครับ แล้วมันก็เลยมีกระแสน้ำที่รุนแรงมาก แล้วก็พลังน้ำมันมหาศาลมาก เขาบอกว่าเขื่อนสามผา ห้าสิบ กิโลวัตต์
อืม
แต่ว่าเขื่อนนี่ขุด สาม เท่าเข้าไป อืม
ใช่ก็ก็ต้องเป็นร้อยร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
เออ เออ
ถ้าสามเท่าใช่ไหม
ผมเคยไปเขื่อนสามผาแล้วครับ เคยไปเที่ยว โอ้โฮ มันใหญ่จริง ๆ คือใหญ่กว่าภู เขื่อนภูมิพลสัก สิบ เท่ามั้ง แต่ว่า
อืม
อันนี้ใหญ่กว่าเขื่อนสามผาอีก สาม เท่าอะ มันใหญ่ขนาดไหนผมนึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วเขาบอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจจีนอย่างมหาศาล เพราะว่าเขาใช้เงินทั้งหมด ห้าจุดสี่ ล้านล้านบาท ในโครงการโครงการเดียว เขาบอกว่าตอนนี้จีนมีปัญหาเรื่องเหล็กกับปูนเนี่ย มันล้นอะ มันผลิตล้นเกินอะ แล้วมันไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนอะ
ออกมาทำเขื่อนสบาย
เขาก็เลยต้องการต้องการเอามาทำเขื่อนเพื่อจะตัด over supply ออก ไม่งั้นคนตะ คนที่ล้มละลายเยอะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเหล็กกับปูนเนี่ย เขาก็เลยจำเป็นต้องทำเพื่อเอา supply เข้ามาใช้ตรงนี้
แล้วพื้นที่ด้านซ้ายของแม่น้ำอ่ะถ้าดูจากแผนที่นะดูมองลงไปแล้วมันเป็นพื้นที่ทะเลทรายพื้นที่ที่แห้งแล้งกันดาร
ใช่ ใช่แห้งแล้งกันดาร
จีนก็สามารถจะผันน้ำลงไปพัฒนาตรงนั้นได้นะครับอ่า
อาๆ ๆแน่นอนครับ แน่นอน
แล้วก็ไอ้ไอ้น้ำเนี่ยมาจากไหนก็มาจากยอดเขาหิมาลัยนั่นแหละจาก
นั่นแหละ ใช่
จากหิมะซึ่งจะมีน้ำทั้งปีนะครับไม่ได้มาเฉพาะฤดูกาลมันก็นี้
หิมะ ใช่ แต่ก็คิดว่าก็ต้องคุยกับอินเดียดี ๆ ครับ ไม่งั้นอินเดียโกรธตายเลยอะ เพราะว่าถ้าคุณสร้างเขื่อนแล้วคุณกักน้ำไว้ แล้วคุณ ทำให้เรามีปัญหาเนี่ย มันก็ มันก็ยาก ยากที่จะเจรจาเนาะ
ผมผมว่าอินเดียก็ต้องคงต้องเอาใจจีนหน่อยละใช่ไหม
ก็ต้องคุยกันครับ
จีนทำ
คุยกัน
ทำคือมันต้องคุยกันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
ก็มันจริง ๆแล้วเขามีวิธีครับเขามีวิธีครับ เขาคุยกันว่าอย่างงี้ คือให้อินเดียสร้างอีกเขื่อนหนึ่ง ในถิ่น ใน ในประเทศอินเดีย
อืมแต่ยังไงก็ตามก็อยู่ใต้น้ำอ่ะใช่ไหมอยู่ใต้น้ำอ่ะ
แล้วก็ <chuckles> ไม่ มันจะช่วยได้ตรงที่ว่า ถ้าเกิดปล่อยน้ำมา
<laughs> ช่วยบรรเทาปล่อยน้ำผมก็ทานได้ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าถ้าคุณไม่ปล่อยน้ำอ่ะเขื่อนผมก็แห้งดิ
เอ่อบรรเทา เออ เออๆปล่อยครับ ปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย <chuckles> ไม่ ปล่อยไม่ได้ครับ ไม่ปล่อยมันก็
<laughs> ใช่ไหม
น้ำมันก็
คือ มันมีตัวอย่างนะคือระหว่างอินเดียกับกับปากีสถาน
ปากีปากีสถาน
แม่น้ำสินธุแม่น้ำสินธุอินเดียปิดครับไม่ให้ปากีสถานใช้ทั้งที่มีข้อตกลงแบ่งปันน้ำกันอ่ะ
ครับ
<laughs> มันก็มีมาแล้วนะเพราะงั้น
อันนี้เกิดสงครามใช่ไหม?
ถ้าข้างหน้าขัดแย้งกันมันขัดใช่เลยแล้วก็ก็เป็นชนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดสงคราม
อืม
เป็นชนวนหนึ่งครับอันนี้ทั้งๆที่มีข้อตกลงนะอันนี้ก็เชื่อว่าจีนอินเดียก็ต้องมีข้อตกลงแหละแต่ว่าใครจะรู้นโยบายมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
อืม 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 อือ ๆ
มันเปลี่ยนได้ถ้าเกิดขัดแย้งกันขึ้นมาเช่นเช่นอินเดียไปทำอะไรที่จีนขัดเคืองมากๆจีนจะบอกอย่างนั้นปิดน้ำหรือว่าปล่อยน้อย
อืม
เออก็เตือนแล้ว
แต่ผม
พอมันเกิดความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เป็นเครื่องมือใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างในแม่น้ำสินธุอินเดียปากีสถานเนี่ยอินเดียทำแล้วปิดน้ำไม่ให้ไหลไหลไปแม่น้ำลงไปแต่ส่วนที่เป็นของปากีสถานนะปากีสถานก็โวยดิใช่ไหมเอ้ยว่ามันไม่ใช่
ครับ ก็ต้องรบกัน ถ้าอย่างงั้น
ก็ก็ลบสิอันนี้ก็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 จะเป็นชนวนซึ่งซึ่งผมว่า เออหลังจากที่ดูได้ศึกษาข้อมูลตรงเนี้ยมันก็ว่าเอออันนี้ก็จะเป็นชนวนหนึ่งในที่อาจจะเกิดความขัดแย้งหรือจะเป็นอำนาจต่อรองของจีนที่มีต่ออินเดียด้วยก็ได้เพราะอินเดียก็ต้องพึ่งพาเอ่อน้ำตรงนี้
ครับ แน่นอน น่ากลัว อินเดียต้องต่อต้านสุดฤทธิ์เหมือนกันน่ะ แต่ว่าต่อต้านยากประเทศ ประเทศเขาเนาะ เขาจะสร้างอะไรมันจะไปทำอะไรได้
มันประเทศใช่ใช่ใช่ คือคือถึงจะมีกฎหมายระหว่างประเทศแล้วว่าด้วยด้วยเรื่องการแบ่งปันน้ำเนี่ย
อืม อืม
มันก็มันก็มันก็ละเมิดได้เนาะใช่ไหม
อืม คำว่าละเมิดนี่มันอาจจะ
มันก็ไม่ใช่ว่าจะ
อาจจะต้องคุยกันดี ๆ เอ่อ คงไม่ถึงขนาดจะทะเลาะกันว่า เฮ้ย อั๊วไม่สนใจลื้อ ไม่ คงก็ต้องคุยอะ คุย เหมือนแม่น้ำโขงเราก็คุยครับ มันมีปฏิญญาแม่น้ำโขงอยู่
มันมีมันมีคือแต่ว่าจีนก็บางทีก็ก็ ก็ทำให้เรามีปัญหามาพอสมควรประเทศปลายน้ำอ่ะตั้งแต่เราไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม
ครับ ครับ ครับ
กัมพูชาไทยลาวเนี่ยพม่า
ครับ
เราก็มีปัญหาอยู่ตลอดแต่ว่าเราตัวเล็กไงไปคุยกับจีนเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักใช่ไหม
อืม อืม อื
ที่อินเดียเนี่ยตัวใหญ่หน่อยก็คุยกันก็น่าจะมีน้ำหนักแต่
มๆๆ รู้เรื่อง อืม
เออยังไงก็ตามแต่ถ้าขัดใจกันรุนแรงเนี่ยก็ผมว่าจีนใช้
จีนอินเดียไม่เคยรักกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นความจำเป็นในการ ในการที่จะต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ สังเกตดูนะครับ คนจีนกับอินเดียไม่เคยมาร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วยกันเลยอะ <chuckles>
ต่างคนต่างก็เคี่ยวอ่ะอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยนะก็สร้างไว้คือสร้างสันเขา หิมาลัยเนี่ยกั้นไว้เลยสองประเทศนี้
ไม่ต้องไม่ต้องคบกัน
ถูกไหม ใช่คือถ้าลองลองเป็นพื้นที่ราบติดติดกันในป่านนี้รบกัน ตายไปเยอะแยะแล้วใช่ไหม
ไม่ อาจจะรักกันก็ได้นะครับ อาจจะรักกันนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือถ้าไม่มีพื้นที่ราบติดกันเนี่ย การผสมผสานวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะ ประเด็นสุดท้ายครับอาจารย์ อาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยพูดถึงอังกฤษนิดหนึ่ง ในเมื่ออังกฤษเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจอันดับหนึ่งในอดีตเนาะ ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าอเมริกาก็เริ่มเข้าไปแทรกแซงในเรื่องของอาวุธ อาวุธก็ให้ซื้อของอเมริกา เห็นว่ามีส่งเอานิวเคลียร์ไปช่วยอังกฤษด้วย มีหรือเปล่าครับ?
ใช่ครับส่งไอ้ระเบิดที่เรียกว่า บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสองนะครับซึ่งเป็นระเบิดขนาดใหญ่
อืม อืม อืม
ไปไปให้อังกฤษละ
อืม
อันนี้ก็น่ากลัวเพราะว่าเป็นระเบิด
อืม
ที่อังกฤษไม่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้อยากจะส่งก็ส่งอ่ะโดยโดยที่มาจังหวะนี้ด้วยอ่ะจังหวะที่กำลังตึงเครียดเรื่องนิวเคลียร์กันเนี่ยนั่นก็ประเด็นหนึ่งประเด็นสองเนี่ยอังกฤษกำลังจะล้มละลายทางเศรษฐกิจเนาะหนี้สาธารณะถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าอเมริกาคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี
อืม
แต่ว่าไอ้หนี้สาธารณะตัวนี้มันมันไปผูกกับดัชนีเงินเฟ้อหมายความว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยขึ้น
อืม
เงินเฟ้อลดดอกเบี้ยลดเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีแต่เงินจะเฟ้อจะขึ้น
อืม อืม
แล้วก็จากการแยกตัวซึ่งตัดสินใจผิดผมไม่รู้ใครเป็นคนตัดสินใจแต่ทำให้อังกฤษย่ำแย่ก็คือการ Brexit คือออกจากยุโรปเพราะหนึ่งอยู่ตัดขาดตัวเองจากตลาดใหญ่
อืม อืม
สองเนี่ย การเคลื่อนไหวในทางเทคโนโลยีหรือว่าแรงงานที่จะถ่ายเทกันเนี่ยมันขาดตอนไปเลยก็ทำให้เวลานี้ productivity หรือผลิตภาพของอังกฤษลดลงอย่างยิ่งนะครับประเด็นถัดมาก็คืออย่างหนี้ที่กล่าวแล้วก็เรื่องของสภาพที่จะเกิด stagflation ก็คือเกิดทั้งเงินเฟ้อและและเศรษฐกิจตกต่ำในคราวเดียวกันซึ่งจะแก้ปัญหายากมากนะครับใช้นโยบายอะไรมันก็ติดหมดไม่ว่านโยบายการเงินนโยบายการคลังนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายก็คืออังกฤษเองกำลังมีปัญหาพวกสหราชอาณาจักรเนี่ยซึ่งมีมีทั้งเวลส์มีทั้งสกอตแลนด์มีทั้งเอ่อนอร์ทไอร์แลนด์นะครับมีมีหลายๆส่วนรวมกันเนี่ยสกอตแลนด์กับนอร์ทไอร์แลนด์กำลังพยายามจะโหวตอีกทีเพื่อขอแยกตัวแล้วครับ
อืม อืม อืม
เพราะงั้นยิ่งแยกตัวอังกฤษก็ยิ่งจะอ่อนด้อยไปอีก
อืม
แล้วทุกวันนี้เนี่ยเคียร์สไตเมอร์เนี่ยก็ แทนที่จะเป็นตัวเองเป็นผู้นำพรรคเลเบอร์นะแทนที่จะสนใจเรื่องสวัสดิการของพวกแรงงานหรือสภาพแรงงานปรากฏว่ากลับตัดสวัสดิการทั้งหลายเนี่ยของแรงงานลงไปเยอะเลยพวกสวัสดิการทั้งหลายซึ่งทำให้ประชาชนรากหญ้านี่ก็เดือดร้อนอังกฤษจึงจึง
อืม
เหมือนกับเป็นเป็นแมวแก่ผอมๆแล้วไม่ใช่เสืออีกต่อไป
อืมอืม
ทีนี้ในในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก่อนที่เชอร์ชิลจะตัดสินใจประกาศสงครามกับเยอรมันเนี่ยจริงๆเยอรมันเนี่ยเคยไปเจรจากับแชมเบอร์เลนก่อนหน้าเชอร์ชิลเพื่อเป็นพันธมิตรแล้วก็รวมตัวกันไปตีรัสเซีย
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าแชมเบอร์เลนเนี่ยที่ปรึกษาก็คัดค้านกันก็เลยไม่ทำพอเชอร์ชิลขึ้นมาก็ประกาศสงครามกับเยอรมันในการที่ที่กล่าวหาเยอรมันไปบุกโปแลนด์นะครับอันนั้นก็อังกฤษในช่วงนั้นก็มีสภาพทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยมีคนก็ประเมินว่าเคียร์สไตเมอร์อาจจะบดปิดบังไอ้ไอ้สภาพที่ที่ย่ำแย่ตัวเองด้วยการสร้างสงครามขึ้นมาแล้วหวังที่จะดึงยุโรปเนี่ยเข้าสู่สงครามในการรบกับรัสเซียเพราะถ้าเกิดชนะรัสเซียขึ้นมาเนี่ยโอ้จะได้ผลตอบแทนจากทรัพยากรมากมายที่จะไปไปตักตวง
อืม
โดยให้รัสเซียใช้หนี้สงครามอีกเยอะแยะมากอังกฤษก็อาจจะหาวิธีนั้นก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองโดยเหตุผลแล้วมันมันไม่น่าจะทำอ่ะไม่ควรจะทำ
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจากทฤษฎีสมคบคิดหรือว่าทฤษฎีที่เรียกว่าโกลาหลเนี่ย chaos theory เนี่ยมันอาจจะมีคนกดปุ่มบงการอยู่ก็ได้เพื่อให้มันเกิดสงครามจะได้จะได้แก้ปัญหาทางการเงินทั้งหลายหนี้สาธารณะหนี้ทั้งหลายนี่จะได้ถ้ามีโอกาสจะชักดาบกันก็ชักดาบกันไปในคราวนี้แหละครับ
จริง ๆ แล้วเหตุผลมันก็มีนะ ผมฟัง ๆ ดูหลังจากที่อยู่ในวงการนี้มาสัก สองสาม ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าเรื่องอะไรที่มันไม่น่าจะเชื่อ มันก็น่าจะเชื่อนะ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนของความคิดของคนน่ะว่า วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาก็คือสร้างวิกฤต
อืม
มันถึงแก้ปัญหาได้ ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างงี้นะมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง เหมือนกับฮุนเซนน่ะที่คิดอย่างนี้เลย คิด ฮุนเซนคิดแบบเดียวกันนะ ฮุนเซนสร้างสถานการณ์ตอนนี้เพื่อจะสร้างวิกฤต แล้วก็จะแก้ปัญหาของเขาในเรื่องของ รายได้ที่หายไปจากแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย เขาโดนอเมริกาโดน ไทยโดนจีนบีบบังคับให้เลิกแก๊งสแกมเมอร์เสีย ตอนนี้เขาใช้แก๊งสแกมเมอร์มาทำ ไอ โอ นะ call center ทั้งหลายเนี่ยเป็น เป็น เป็นมือเป็นเท้าให้เขาทำ ไอ โอ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมาทำละธุรกิจไอ้แก๊งสแกมเมอร์โดนสกัดกั้นหมดละ ผมก็เลยมองว่า เออ ฮุนเซนคิดแบบนี้นะ ฮุนเซนคิดว่าจะถ่ายทอดอำนาจให้ลูกของเขาไปเนี่ย เขาจะวางมือเนี่ย เขาจะต้องสร้าง รายได้โดยการเปลี่ยนวิธีการจากหาเงินจากแก๊งสแกมเมอร์แล้วมา มาพึ่งสหรัฐ
อืมอืม
ตรงเนี้ย อาจารย์คิดว่ายังไงครับ สุดท้ายตรงเนี้ยอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึง ฮุนเซนต้องการอะไรในอนาคต
ผมว่าประเด็นสำคัญเนี่ยมันก็คือผลประโยชน์ในอ่าวไทยนั่นแหละ ตัวนั้นนะครับที่มันจะทำรายได้เข้าทั้งส่วนตัวและก็ส่วนรวมอันนี้คือที่มาของความขัดแย้งระหว่างสองตระกูล
ครับ ครับ อา อา อา
ถูกไหมอันนี้ก็ถ้าตกลงกันได้เนี่ยมันก็จะมีส่วนเหลือส่วนเหลือ
อา
ที่จะแบ่งกัน
อา
อันนี้คือหาเงินเข้าเข้าตระกูลนะส่วนหาเงินเข้าประเทศเนี่ยก็ถ้าขุดได้น้ำมันได้อะไรแก๊สธรรมชาติมันก็จะทำให้รายได้มันเยอะมหาศาลอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งแต่ทีนี้ไอ้ก้างขวางคอมันก็คือการแบ่งเส้นเขตแดนเนี่ยบางส่วนโดยเฉพาะที่เกาะกูดเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการ
อา รายได้เยอะเลย อืม อืม
การที่ที่ฮุนเซนตั้งเป้าไว้อะ
อืม
ใช่ไหมตรงนี้ก็ทำให้ให้ฮุนเซนเลยเลยต้องมาสร้างสถานการณ์นี้
อืม
ก่อนที่จะจะเลิกเรื่องสแกมเมอร์หรือเรื่องอะไร
อืม
นะครับอันนี้ผมผมผมมองอย่างนั้นเพราะงั้นมันมีความเป็นไปได้แต่ว่ามองอีกด้านนะอย่างที่เราคุยคุยกันว่าจีนก็ไม่มีวันปล่อยปล่อยกัมพูชาหรอกมันก็ต้องอยู่กันตรงนั้นแหละคือเพราะงั้นกัมพูชาก็เลยจะเหยียบเรือสองแคมเลยคือมีทั้งอเมริกาดึงอเมริกาเข้าไป
อืม ครับ อืม อืม ใช่ เขาต้องการแบบนั้น
นะแล้วก็ดึงดึงจีนเข้ามาแล้วก็ยันกันอย่างนั้นแหละคือเปิดสองทางคือไอ้ไอ้ที่ส่งคณะทหารไปที่ฮาวายเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เขมรติดต่อกับเอ่ออเมริกาเอ่อเอาระดับผู้นำเนี่ยฮุนเซนเนี่ยเคยพบกับโจไบเดนมาแล้วสองครั้ง
อืมอืม ครับ
ที่วอชิงตันดีซีครั้งหนึ่งแล้วก็ที่พนมเปญครั้งหนึ่งในการประชุมสุดยอดเอ่ออาเซียนซึ่งกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ครับเพราะงั้น
อือ ๆๆวางแผนไว้นานแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้ คือ ก็วางแผนไว้นานแล้วก็ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็คงอึดอัดถ้าเราถูกครอบงำโดยจีนฝ่ายเดียว
อา
นึกออกใช่ไหม
จริง
ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ต้องหาคนมาช่วยกันคานไว้เราจะได้เนื้อหอมใช่ไหม
อืม อืม อืมอืม
เออนี่ก็เป็นเป็นกุศโลบายของของฮุนเซน
วิธีการที่ดี
ส่วนของเราทำอย่างเขาไม่ได้ก็ ก็ก็ต้องต้องหาวิธีอื่นเนาะ
จริง ๆไทยต้อง ต้องรู้อะ ผมว่านะ คนเป็นผู้นำเนี่ยนะจะต้องมีความรอบรู้เรื่องพวกนี้อะ คือผู้นำประเทศเนี่ย ประวัติศาสตร์ยังไม่รู้เลยอะ เอ่อ นายก
<chuckles>
ปัจจุบันเนี่ยไม่เข้าใจประวัติศาสตร์เลยว่า เฮ้ย ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ไอ้พื้นที่ทับซ้อน พื้นที่ที่มันมีปัญหาอะไรพวกเนี้ย เขาไม่รู้เลยนะ ผมก็เลยงงว่า โอ้โฮ ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไม่มีความรู้เนี่ย คุณก็ต้องไปหาเนาะว่าเรากับเขมรขยัด ขัดแย้งกันเรื่องอะไรเนี่ย เขาพูดออกมานี่ตกใจว่าเขาไม่รู้เรื่อง น่ากลัว
ใช่ก็แม้แต่ศัพท์เทคนิคบางอันที่มันพันคอตัวเองยังไม่รู้เลยเช่นพื้นที่ทับซ้อนไปบอกว่า
อืม
no man land
อืม เออยิ่งไป
เอาไม่ no man land มันก็ไม่ไม่มีใครเจ้าของก็เขมรก็บอกนั่นก็เป็นของฉันแล้วกัน
กันใหญ่ เออยิ่งไปกันใหญ่ไม่มี ไม่มี No Man's Land ในโลกนี้หรอก
เออมันไม่มี
เออ
มันมันมีครับที่ที่ชายแดนทางใต้มันมีอยู่อันหนึ่งตกลงแล้วมันตรงนั้นเนี่ยมันไม่สามารถจะวัดเขตได้ที่ที่ทาง
<chuckles> ตรงไหนครับ?
ผมว่าที่นราธิวาสหรือยะลาผมไม่แน่ใจ
เหรอครับเขาให้เป็น
กับมาเลเซีย
No Man's Land เลยเหรอครับ ไม่มีเจ้าของเลยเหรอครับ?
เออมันที่ประมาณแค่ไร่สองไร่
อ๋อช่างมันเถอะถ้างั้น
กั้นรั้วไปรอบ
<chuckles>
<chuckles> ไม่มาก <chuckles> เป็นกั้นรั้วล้อมไว้หมดเลย
<laughs>
เพราะว่า
เอาเป็นอนุสาวรีย์แล้วกัน
มันตก เออมันไม่ลงตัวไง
<chuckles>
มันไม่ลงตัว ไม่รู้จะทำยังไง
โอเค
ก็มีมีอยู่แห่งหนึ่ง
โอเค เอ่อ ถ้า ถ้าอย่างงั้นเรา เราก็มองว่า เอ่อ ผู้นำในอนาคตนะครับ ขอให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของไทยกัมพูชา หรือวิธีการคิดของคนกัมพูชาเนี่ย หรือเขมรเนี่ย เขา เขามองไทยยังไง อย่าไปคาดหวังนะครับ ถ้าเขารู้ว่าฮุนเซนเป็นคนยังไง เขาจะไม่พูดแบบนั้นหรอก เขาไม่มีความรู้ไง ตายเลยไม่รู้ว่าคนที่คุณคุย คุยอยู่นี่คือโคตรจะโหดอะ <chuckles> ไปคุยอย่างนั้นได้ยังไง
แล้วก็ แล้วก็อะไร
ตกใจ
รอบจัดอะ รอบจัด
เออ
ใช่ไหม ต้องบอกว่ารอบจัดมาก
นั่นมันเสือชัด ๆ อะ คุณเป็นลูกแกะ แล้วไปอยู่ดี ๆ เอาลูกแกะไปแหย่เสือก็กินน่ะสิ ผมฟังเขาพูดกันในสคริปต์นะ เฮ้ย นี่มันเสือกับลูกแกะคุยกันนี่หว่า
ใช่
เออ แล้วเขาจะไม่กินคุณเหรอ
คือคือ
กินทันที
อืม คือก็ ก็ทันทีอะ ก็ถึงได้เป็นเรื่องไง เพราะงั้นนี่
ใช่
นี่อีก อีกไม่นานแล้วนี่ ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอะ
อ๋อ แน่นอนครับอีกประมาณ
ก็
สอง อาทิตย์ก็จบแล้วครับ
ก็ จะจบยังไงเรายังไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ่
<chuckles> ผม
อ
ผมชักไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย
จบยังไง
เออ
ผมก็ว่านายกคนใหม่ก็คงเป็น
แล้ว
เป็นชัยเกษมนะครับ
อืม ก็ถ้าถ้าเรามองอย่างนั้นไง
อันนี้ดีที่สุดนะนี่เคส เคสดีที่สุดนะ ที่ดีที่สุดนะ
เออ
แต่ว่าเคสที่เลวร้ายยังมีอีกหลายเคสครับที่ออกไป
ครับ
เราก็คุยกันเรื่องการเมืองแล้วมันอาจจะยาว
ก็เข้าใจไง แต่ประเด็นนี้ก็คือคุณธานีมั่นใจว่าศาลจะตัดสินว่าให้พ้นจากตำแหน่งใช่ไหม
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ผมมาถึงวันนี้นะ
มั่นใจ
วันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมชักไม่มั่นใจ <laughs> ต้องเรียนตรง
เอ่อถ้าถ้า ถ้าอาจารย์ไม่มั่นใจก็แปลว่า มันมีคนไปบิด เศรษฐายังนิดเดียวอะ เล็กน้อยมากอะ เขายังเอาออกได้อะ
เข้าใจ
อันนี้มันใหญ่กว่าตั้งเยอะ
ผม
<chuckles>
เข้า เข้าใจ แต่บางทีมัน มันอะไรอ่ะมันมันอาจจะมี
มันไม่ใช่ใช่ไหม?
เออ มันอาจจะไม่ใช่
อืม
ถ้าเกิดเขาได้อยู่ต่อเนี่ยก็ถือเป็นเวรกรรมของประเทศก็แล้วกัน
ไม่ อาจารย์ต้องอยู่
<chuckles>
ต้องแทงข้างฝั่งตรงข้ามกับผม ผมแทงว่าเขาหลุด อาจารย์ก็ต้องแทงว่าเขาไม่หลุด <laughs> มันจะได้มี
เออ <chuckles>
สองฝั่งไง จะไป
มันแล้วเรามีสองฝั่งใช่ไหมเออ
บอก เออมันจะไปแทงเหมือนกันได้ไม่สนุกไง
เออ
อาจารย์ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ไม่หลุด
อืม
เพราะ ถ้าอาจารย์ถูก
บัง
ผมก็ โอ้ อาจารย์เก่ง <chuckles> มันต้องมี
อืม บังเอิญบังเอิญผม อ่า บังเอิญผมไม่ยอมรับการพนันไง ผมถึงประท้วงเรื่อง Entertainment Complex <chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นการพนันครับ อันนี้เขาเรียกว่า
<chuckles>
ลุ้น ลุ้นการลุ้น
เดิมเดิมพันกันสนุกสนุก
เออ การลุ้น
<chuckles>
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ยก นายกคนใหม่ครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมเนาะ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ผม ผมเอาใจช่วย
อืม
<chuckles> ผมเอาใจช่วย
อืม
แต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เลย แต่ว่ามาสองสามวันนี้รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เพราะ
อะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดมาจะเกิดครับ
เพราะเหตุผลก็คือเขา เขาออกมาให้ข่าวไง ว่าเขาไม่ลาออกแน่นอน อย่างงั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ?
ไอ้เรื่องเขาไม่ลาออกนี่เรารู้อยู่แล้วเขาไม่ยอมลาออกหรอก ตระกูลนี้ไม่มีวันลาออกจนกว่าศาลจะตัดสิน
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่าจะเรียกอะไรอะ ผมไม่ใช่หมอปลายเนาะ แต่ว่า
เออ ๆ
แต่ว่ามันรู้สึกตังหงิดตังหงิด
อืม
ก็เอาเราต้องดูกัน
อา
แต่ว่าอยากให้เป็นอย่างที่คุณธานีพูดครับ โดยสรุปแล้วประเทศไทยเราจะได้หมดทางตัน
ครับ
เพราะว่างั้นมันทางตันทางการเมืองมันมาถึงที่สุดแล้วนะครับ
อืม
แล้วจะเอาไงต่อไปก็ไม่รู้จะเดินยังไงครับ
งั้นรอลุ้น อ อีกสักพักหนึ่งก็ได้ทราบ
เราเรา ใช่ครับ
วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ คุยกับอาจารย์แล้ว
ยินดีครับ
มันมีสีสันสนุกมากเลยครับอาจารย์ ขอบพระคุณยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
<chuckles> คือ คือคือผมก็ชอบเพราะว่าเราคุยกันสบายๆอ่ะไม่เคร่งเครียดนะครับแต่ว่าก็มีสาระนะไม่ใช่ไร้สาระหลายอย่างเนี่ยมันมีสาระเรื่องนั้นเรามีประเด็นแต่ว่าเพียงเราคุยกันไม่เคร่งเครียดคุยกันอย่างสนุกสนุกคน
<chuckles> ครับผม ครับมีสาระ ใช่ ใช่ครับ
คุยกันอย่างคนวัยใกล้เคียงกัน
อามีผลครับ
<chuckles>
อายุมากนี่ทำให้คุยแล้วมันเป็นแนววิสัยทัศน์คล้าย
เออ
ๆ กัน <chuckles> ก็รอข่าวอีก สอง เดือนที่จะถึงนี่เราจะมีข่าวอะไรเยอะแยะที่คาดไม่ถึงมาเลยครับ ผมก็กับอาจารย์ได้เจอกันบ่อย ๆ แน่ครับ <chuckles> ข่าวอีกเยอะเลยครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์วันนี้สวัสดีครับ
ครับโอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร